ติดต่อจำปาทองไม่ต้องเดินทางไปสำนักงานนะครับ เมมเบอร์โทรให้กับโทรศัพท์ท่านเลยนะครับ หรือว่าติดต่อที่เสี่ยโชคอำนวยนะครับ หรือป๋าโชคอำนวยได้เลยนะครับ เรามีสองหน่วยท่านเลือกนะครับ ว่าจะเป็นหน่วยทอร์นาโด และก็หน่วยคอมมานโดนะครับ ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว ถามป๋าโชคอำนวยได้เลยนะครับ ครั้งแรกเจอกันที่ท่าตูมนะฮะ ครั้งนั้นประมาณปีที่แล้วนะฮะ เรื่องแรกชมนะครับ สองราชสีห์ปัตตภีเดือดนะ สุดยอดภาพยนตร์อินเดียใหม่เอี่ยมล่าสุดนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ของพี่น้องชาวหนองห้างทุกท่านทุกคนกันแล้วกัน สุดยอดของภาพยนตร์จริงๆนะฮะ เริ่มต่อจากต่อมาจากในรถนะ เร็วแรงรถภาค 10นะฮะ ที่สัญจรบุรีภาค 4 ตี 4 พลทหารการนะฮะ เริ่มใช้เงินตี 5
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
ดิสโกเทค
ดิสโกเทคแบบเอาหนังมาประยุกต์ใหม่ใช่ไหม
รับรองจำปาทองไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับ
โอเค มีที่นี่ที่เดียวที่ได้นำมาลง
จองทางที่แล้วบ้านชาตินะฮะ
ที่นี่ใช่ไหมคะ
ติดกับโควิดพอดีนะ
ครั้งแรกเลย
โอ้ยมื้อนี้อันอพปรสิได้อันไหนบ่นอสิได้หยุดสิ ได้หยุดบ่น้อข่อยว่ามื้อนี้
ขอบคุณแฟนภาคข้ามอีกครั้งนะ
บ่ได้ย้อนนำเขาดอก
ย้อนอยู่สลาเออเฮ้อโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งด้านหน้าเลย
จ้า
ต้องการความอลังการแบบนี้นะฮะนึกถึงจำปาทองภาพยนตร์เท่านั้น
จักหน่อยเขาสิปล่อย
เรามีท่านเลือกสองหน่วยนะ หน่วยทอร์นาโดกับหน่วยคอมมานโดนะฮะ หน่วยนี้จอใหญ่สุด33 เมตรนะฮะ33 เมตร 50ใหญ่ที่สุดในอีสานใต้แน่นอน ได้รับคำยืนยันจนได้ฉายาว่ามือปราบอีสานใต้ ไม่ต้องรวมหน่วยนะหน่วยนี้ก็64 ดอก21 นิ้วล้วนๆส่วนหน่วยทอร์นาโดนะครับ เมษานี้เจอกันแน่นอนนะครับ กับลำโพง24 นิ้วนะฮะวอย6ของ SA นะฮะ กระแทกข้างนะฮะเจอกันแน่นอนนะฮะ วันนี้ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณป่าโชคอำนวยนะฮะให้เกียรติจำปาทองภาพยนตร์ของโดรับใจ วันนี้ถ้าไม่มีขาเด่นนะฮะเปิดลูกทุ่งไปบางพลาง จนถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับถ้ามีขาเด่นด้วยกันให้เด่นทันทีนะ อย่าลืมแฟนๆภาคกลางด้วยกันแล้วกัน ปลายพฤษภานะครับ27 28เช่นกันนะครับที่อำเภอโพธารามราชบุรีเจอกันแน่นอนนะครับ แล้วก็แฟนๆอยู่แถวภาคตะวันออกนะฮะ27 28 29 เมษายนจะถึงนี้เจอกันที่วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ จำปาทองไม่ได้ไปเร่นะครับ เจ้าภาพจ้างล้วนๆนะครับ เมื่อกี้เราไปพิษณุโลก3 วันนะครับ เมื่อ5 เดือนที่แล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วเราไป ที่อำเภอกำแพงแสนนครปฐม